Happy birthday to you.
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
Happy birthday to you.
แม่เธอละสตรอเบอรี่อยู่แล้วแหละ
Happy birthday, Happy birthday,
เค้กนี่
Happy
<coughs>
birthday to you.
เป่า เค้กเป่าเค้ก
เอาข้าวหอมสตรอเบอรี่หน่อยลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอธิษฐานหลับตาหลับตาหลับตา
อธิษฐาน
หลับตาหลับตา
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน
เป่าเป่าเป่า
เออข้าวหอมเป่าเองเลยบอก
เป่าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้ยทำไมเก่งแท้
เอ้
เออ ทำไมเก่งแท้วะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ก็เป็นมันก็สตรอเบอรี่อ่ะพี่ใบหม่อนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่
เหรอ
ก็ตอนแรกฉันจะเอาไอชานมไข่มุกมาแล้วพ่อเธอบอกว่าเอาสตรอเบอรี่
เออเพราะว่าลูกสาวพ่อมันชอบสตรอเบอรี่
พี่หมอน
มันมีรูปชานมไข่มุกด้วยฉันว่าฉันจะเอาอันนั้นมาเลย
เหรอ เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ถือเค้กถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยแล้วรอบลูกถ่าย่รูปหน่อย
หน้าเป๊ะอยู
เหรอ
หันหน้ามาหันหน้ามา
อันนี้แอกค่ะ
หนึ่ง
action หรือยังลูก
เอ้ยหอม อยากกินหลาย
Action หรือยัง
เอาไปหมอนถ่ายไปหมอนถ่ายด้วยแม่กับพี่ไปหมอนหน่อย
อะไร
นี่วันนี้จะได้ไม่ย้อนแสง
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เอากินไหม หนึ่งสองสาม
ได้ชัด
อร่อย
อะไรแกกินอะไรวะสตรอเบอรี่เหรอ
อืม
ฮะ
เค้กร้านนี้อร่อย
เหรอ อร่อยไหม
อร่อย
<coughs> เพราะว่าอร่อยแล้วสตรอเบอรี่
ไปปาดให้ลูกฉัน ไป
เฮ้ยยังไม่ได้เคลื่อนรถเลย
กินอันนี้อร่อย
พี่บอกเนี่ย
จำได้ฉันจะแบบชานมไข่มุกมานะพ่อเธอบอกเอาสตรอเบอรี่ เดี๋ยวแม่ไปล้างมีดก่อนได้กินทุกคนได้กินทุกคน
โอ้ยพอปะ
ถ้าใครทำด้ามมีดหลุดวะ นั่นกองเอากองมา เดี๋ยวจะไม่ได้ให้ตาเลย นี่ให้ตาประเสริฐก่อน ให้ตาประเสริฐก่อน ตาของเราอวยพรให้หลานนะตานะ
เพิ่งเดี๋ยวให้ตากินก่อน ทำให้ตาก่อน เดี๋ยว
เจ้าของมันเกิดตา ร้านนี้ก็ไม่ให้มีดด้วยให้แต่ช้อน
โอ้ยมี